มันคือตะเมา
นะครับ วันนี้เราก็มาปักธงนะครับ วันนี้จะมีการทำพิธีนะครับ ไหม
อะไร
นี่ครับ
ทีมงานไปไหนหมด
ทีมงานมันนอนเรียกเงียบกิ๊บ
เอ้ย
นั่นมันถึงแล้วนะ
วันทำงานนะเนี่ย
มันถึงแล้วนั่นมันถึงแล้ว
ทีมงานนอนเนี่ยตลกละ
ว่า
เอาถ้าลองขุดก่อนดิ
เรื่องไม่ตื่นเลย
ลองขุดดิมันติดตะเมาแล้วนั่น
งานขุดไม่ไหวแล้ว
นั่นเห็นไหม
ต้องเติมก่อน
ว่าขุดได้
เติมอะไร โอ้ยอย่าเพิ่งเติมนะ
อย่าเพิ่งเติมเพราะเติมเต็มที่แล้ว
เติม
เอาเดินไล่สดให้หน่อยด้วยเนี่ย
บอกว่าต้องขุดลึกๆมันจะล้มใส่
นี่เราตั้งโต๊ะดีกว่า
เอา
หัว
ไงอะ ไงไงอะ
ไปคืนให้เขา
เอาทำไงอะ
พูดไปด้วยพูดไปด้วย
เอายังไง
ก็พูดไปดิมันเป็นวิดีโอทำเป็นคลิปเฉยๆแล้วก็ส่องนู่นส่องนี่ถ่ายทำตรงนู้นตรงนี้ก็ได้
ตรงมัน
ลงมันก็ไม่ปิวแล้วเนาะ
จริงๆอ่ะมันน่าจะมีเหล็กไอ้นี่เชื่อมไว้นะ
เอา
เดินปล่อยปล่อยปล่อยดิปล่อยดิ
ตอกแล้วก็เสียบสวมเลย
ยังวะ
ปล่อย นางแท็กซี่บ่นาง
เออตัดละ
นี่ยัง
<laughs>
ไหน ยังไงวะ
โอ้ย เอาขาเคลียร์เข้าดีล่ะ เข้าข้างนึงก่อนเข้ายัง
เดี๋ยวตรวจงานก่อน
เอาอันนี้มันไม่มีเหล็ก อันนี้มันไม่มีเหล็กเสียบ
ฮะ
มันไม่มีเหล็กเสียบ
มันตรงร่องพอดี โอ้
หาคอนทุบๆตั้งขา
ทำไมกลับหัวกับหางเนี่ย
มีคนโทรมา
ฮะ
ลุงบอยโทรมา
แน่รับดิ รับเลย บอก
บ่ลุมนั่นลุมไฟ
เอามาเอาเสียมาจ้ะ
พี่มุกเนี่ยเอาเสียมทุบ
ลุมหลอดไฟก็ใส่หลอด
อาม
ลงได้ไหม
ไฟตั้งหาก
หายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว วางแล้ว
ลงเลย เอาอะไรลอง กลับมันถูกด้าน ห่างเกิน นี่ประมาณนี้เท่ากัน ไปขยับ เข้ารูนี่ก่อน เสียบให้มันถูกรูก่อน
ฝั่งมันเข้าฝั่งนี้ไม่เข้า
เฮ้ยเข้าหมดแล้ว
ไหน
เฮ้ยมันต้องเข้า
ไม่ได้
มันต้องเข้าดิ
เข้าเลยดิ
ยัง
เคลียร์ตัวนี้ดิ
เก็บตรงไหน
มุกนี่ มันซนเนี่ย
วัชชะ
อืม
ออกก็ต้องเลือกหา
เอา เอา
ประมาณนี้
เหนื่อยกว่าไปรบอีก ไปรบ ไปรบไม่เหนื่อยขนาดนั้น
เอาทางอื่นบ้างดิไปถ่ายนู่น
เอา
นั่งเลยโอ้ยพูดหน่อย ดูที่เขาทำงานนะนั่งดูยืนตากแดดนั่งไปนั่งอะไรนี่ไม่รู้กัน
โอ้ยมึงถือมายังกูก็ดาบให้
เอา
เดี๋ยวเขาอาการนี้ได้
กูก็ฟ้องดาบ พระอาจารย์ว่า
เอาไงอ่ะ
ไปทางใดมันก็พายไปมันนั่น
เอา ถ่ายไงอะถ่ายเราเป็นอ่ะ
เว้าไปเลยๆบ่ได้เด้อ
โอ้ย
แล้วเขาก็
เอาก็หันไปหาเขาไปทั่วทั่วทั่ว
เออนั่น
อ่ะ
ไปตี
ทายไปให้เขานั่น
เออหันเอาตีบ่หันเป็นบ่
ถ้าก็นั่นน่ะแหละ อย่ามาทายตรงนี้ นี่น่ะมา
นั่นแหละถ่ายแล้วนั่งเห็นยังอยู่ในร่มนั่นบ่
นั่นน่ะทายไปมันนั่นน่ะนั่งเศร้าเมื่อย
นั่งเสมอ
เสร็จแล้วก็หนัง
เดี๋ยวทีนี้ลงวิดีโอ ตอนนี้เราขึ้นไลฟ์สดเลยทีนี้เดี๋ยวบอยมันก็จะมาหาเอ็น